ครับผมวันนี้เราก็จะมาว่าด้วยเรื่อง การขายออนไลน์นะครับ มีเพื่อนๆหลายคนนะครับว่าที่จะ เข้ามา ในวงการการขายออนไลน์เนี่ย ทุกคนก็ตั้งกำแพงให้ตัวเองแล้วว่า เฮ้ย เราอ่ะจะเอาของไปขายใคร แล้วเราอ่ะ จะเอาแล้วเราอ่ะ จะเอาของที่ไหนมาขาย นะครับ ประเด็นตรงนี้มีคนคิดมากและคิดเยอะ ในส่วนของว่าเฮ้ย ตลาดแม่งคนมีขายเยอะแล้วว่ะแล้วเราจะเข้าไปขายแล้วจะขายให้ใครวะ เพราะว่าก็มีคนขายเยอะแล้วนี่ เพื่อนๆครับ ที่ทุกคนคิดแบบนั้นถามว่าคิดได้ไหมคิดได้แต่ นั่นเป็นการสร้างกรอบ การที่แบบว่า สร้างกรอบความคิดให้ตัวเองว่าเฮ้ย ฉันทำไม่ได้หรอก เพราะ ไม่มีใครมาซื้อฉันหรอก เพื่อนตามก็น้อย ตลาดก็คนก็ขายเยอะแล้ว อย่างนั้นไม่ใช่นะครับ อยากให้เพื่อนๆที่อยากจะ สร้างธุรกิจหรือสร้างรายได้อีกทางหนึ่งของตัวเองอะ ว่าให้ปรับความคิดใหม่ นะครับประการแรก ก็คือ ถามว่าเฮ้ย ก็คนขายเยอะแล้วแล้วเราจะไปขายทำไมอีกล่ะ นั่นแหละครับก็คือถ้าทุกคนอยากจะเริ่มก็คือเริ่มไอ้ตรงที่คนขายเยอะแล้วนั่นแหละครับ เหมือนกับว่ามีคนต้องการซื้ออยู่แล้วล่ะเราแค่หาสินค้ามาขายเพื่อป้อนให้กับ คนที่ต้องการจะซื้อ แล้วพอในระยะเวลาแรกๆก็อาจจะยังไม่มีใครรู้หรอกว่าเฮ้ยเราขายของชิ้นนี้นะ ครับเพราะว่า ในการที่ลูกค้าจะซื้อของเราได้เนี่ยหนึ่งประการแรกเลยเขาจะต้องมีความเชื่อใจเราในระดับหนึ่งก็คือเราก็โพสต์ สมมติว่าเราอยากจะขาย สินค้า A แต่มีคนขายสินค้า A ได้เยอะแล้ว เราก็โพสเอาสินค้า A เนี่ยมาโพสโดยที่เรายังไม่ต้องซื้อของมานะครับเอามาโพสต์ก่อนโพสต์ไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งถามว่าเรื่อยเรื่อยนานไหมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า ระยะและความถี่ของการโพสต์ของเพื่อนๆนะครับ แล้วพอปุ๊บลูกค้าสั่งปุ๊บ เราบอกว่าเฮ้ยพอลูกค้าสั่งปุ๊บ เราอ่ะอย่าบอกลูกค้าว่าเฮ้ยเราไม่มีของนะ เราควรบอกลูกค้าว่าโอเคสินค้าตัวนี้มีคนต้องการเยอะมากทำให้สินค้าตอนนี้ ขาดตลาด ถ้าต้องการสินค้าหรือจะจองไว้ก่อนหรือจะ pre-order ไว้ก่อนก็ได้พอสินค้ามาปุ๊บ เราก็ส่งของให้ลูกค้าโดยที่ แรกๆเราก็เฮ้ยอาจจะแบบอาจจะต้องโอนจองก่อนหรือ Pre-order ไว้ก่อนอะไรเงี้ยครับพอสินค้ามาปุ๊บ เราก็ค่อยส่งของให้ลูกค้า อย่างเงี้ย มันเป็นการที่เริ่มต้นแบบว่า เราไม่ต้องใช้เงินลงทุนเยอะแต่เราอาจจะต้องใช้แรงแล้วก็ใช้เวลานิดหนึ่ง เพื่อที่จะ หาลูกค้ามาให้เราก่อนพอเสร็จปุ๊บพอหาลูกค้า A ที่มีคนต้องการซื้อแล้ว เราอยากขายอะไรเราค่อยสอดแทรกเข้าไปทีละชิ้นทีละชิ้นทีละแบบทีละแบบอะไรเงี้ยครับทำให้ อย่างเงี้ยตลาดเราก็จะค่อยๆกว้างขึ้นกว้างขึ้นฐานลูกค้าเราจะเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น นะครับอันนี้เบื้องต้นในการที่จะ หาสินค้ามาขายหรือเราจะขายสินค้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมขอ ขับรถก่อนนะครับพอดีมี ธุระไปกับเพื่อนนะครับวันนี้โอเคครับขอบคุณมากครับ